ยังเนี่ยวันนี้มีน้ำต้มตับมีข้าวเยอะเลยนะ แล้วก็มีตูดไก่ มีเนื้อไก่นะ แล้วก็มีกึ๋นมีหัวใจเต็มไปหมดเลย วันนี้วันเกิดแม่ Happy Birthday to you ยัง Happy Birthday to you ก่อนเลย Happy Happy Birthday แม่ก่อน Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you ขอบคุณค่ะ มากินข้าว กินข้าว อ่ะ อันนี้อ่ะวันนี้แม่จัดเต็มลูกอ่ะกินให้อร่อยนะคะวันเกิดแม่ลูกเออคนท้องตัวเล็กบีสองกินให้อร่อยลูกเออกินซะเอาเปอร์กินนะป่ะให้เปอร์กินด้วยมากินกับน้องเอาเปอร์กินกับน้อง กินนะป่ะเปอร์กินกับน้องเปอร์กินกับน้องได้ลูกเอาเปอร์กินกับบีสองอ่ะอ่ะเอาเปอร์กินกับบีสองอ่ะเอาเปอร์กินกิน กินป่ะกินกับบีสองกินซะลูกกินซะสี่ทุ่มครึ่งคนท้องพ่อเจ้าน้ำตาลน่ะ ขึ้นมาจากท่อแล้วนะ ซึมเลยลูก คงจะเจ็บอะลูก อืม เมื่อวานไปกลับไปหาพ่อเจ้าน้ำตาลเที่ยงคืนกว่าลูก พ่อเจ้าน้ำตาล ตัวมอมแมมเลยลูก อืม แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะลูกนะ หลุมลึกตั้งห้าเมตรนะลูก
คนท้องคะ วันนี้วันเกิดแม่ Happy Birthday to to you อย่าง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอบคุณค่ะ Birthday แม่ยังบีชอง Birthday แม่ยังตัวเล็ก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ
ให้ใครก่อนดี ให้ใครก่อนดี อ่ะเปอร์ไปก่อนเลย เปอร์อ่ะ อ่ะ ตัวเล็ก อ่ะ อุ้ย คนท้องไปละ ที่สอง โอ้ คนท้องไวมากค่ะ คนท้องไวมากค่ะ ไวมากเลยค่ะลูก วันนี้วันเกิดแม่ Happy Birthday แม่แล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เด็กๆ เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เออ คนท้องอะดื้อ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 แม่ให้ลูก คนท้องเอาปะคะ เออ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 ไปกินไหมลูกอ่ะกินก็ลูก กินนะ ท้อง ดูดูกระดิกหางคนท้อง อร่อยไหมลูกอะดื้อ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 เออ ชอบกินขนมเลยตัวเล็กคะปีสองครับ แม่ล้างพื้นห้องสะอาดแล้วนะคะ กวาดพื้นออกไปหมดแล้วนะคะอาหารออกมาเติมแล้วนะคะ น้ำสะอาดเต็มๆ ห้องสะอาดหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเก็บไม้กวาดละ กวาดจะละเหนื่อยเลย ชีวิต เจอช่างเก่งไง เทเทปูนแบบว่า กวาดออกไปก็น้ำขังขังไปจนถึงขอบประตูคิดดูก็แล้วกัน เหนื่อย เจอช่างเก่ง ตอนแรกพูดดิบดีเลย ก็จะทำราง อ่า กวาด ไม่ต้องกวาดเลยแค่เอาน้ำฉีดก็ลงร่องละอ่า แล้วอุนจิน้องน้ำฉี่น้องก็จะลงไปตรงตรงบ่อเวทเหมือนส้วมคน นี่ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลย น้ำขังอีกต่างหาก พื้นไม่เท่ากัน เออชีวิต จะแก้ให้ก็ไม่ยังยังไม่มาแก้ให้ อืม ยังไม่มาแก้ให้เลย ฝนตกก็น้ำก็ไหลค่ะ ฝนตก ฝนตกก็น้ำไหลค่ะ เออ เออ ก็สงสารเด็กๆ ก็ใช้ขยับเอา ขยับกระมัง อาหาร เพราะว่าตกลงมาพอดีเลย ฝนตกก็หยดลงมาพอดี น้องเนื้อเปียกหมด เออ สู้ๆลูก แม่มาดึกนะคะ เพราะวันนี้วันพระ แม่ไม่ได้ไป วันนี้ตรงกับวันเกิดแม่นะ แม่พรุ่งนี้แม่ต้องไปตะลุยวัดยานนะ อ่า พรุ่งนี้แม่มาดึกนะลูก คนท้อง พรุ่งนี้แม่มาดึกนะ หิวก็กินอาหารเม็ดนะลูก รู้เปล่า โจดูดูดูไม่กินขนมจะให้แม่เล่นด้วยอาจุยอาจุยลูกอ่าอ่าอ่า อ่าอันนี้แม่ให้ บี สองครับอ่ะ นี่ให้ตัวเล็ก อ่ะอันนี้ให้คนท้อง ตูดตูดบัง เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาดึกนะ โอเค กินขนมลูก ดึกแล้วลูก พรุ่งนี้แม่ต้องไปตะลุยวัดยานนะลูก เที่ยงคืนแล้วเพื่อนๆ อีกสิบห้านาที ฝันดีนะลูก Good night have a good dream วันนี้วันเกิดแม่ หนู happy birthday แม่แล้ว ขอบคุณนะคะ คนท้อง แม่รักหนูลูก ไปแล้วลูก ไปแล้วลูก ตอนนี้ก็เปิดเบอร์สองละ ตั้ง timer แปดชั่วโมง โอเคลูก